สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ มาดูสินค้าด้านในนะครับ ตัวนี้เป็น ทิชชู่เปียกนะครับ ก็ สำหรับเด็กนะครับ หรือผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสารแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอมประมาณนี้นะครับ ไม่มีสารเติมแต่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ รุ่นนี้เป็นผืนใหญ่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือนะครับ นี่นะครับ ผืนใหญ่ก็ สามารถเช็ดหน้าเช็ดมือทำความสะอาดร่างกายได้ทั่วถึงนะครับ ผมซื้อมาเป็น ยกลังนะครับ ยกลังเขาจะเป็น4แถม1นะครับ นี่นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็แถม1ชิ้นนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถ กดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ